คลิปนี้แจก Corrupted Skadi ห้า รางวัล สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Demon Brawler กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้นะครับผมมี Corrupted Skadi มาแจกเพื่อนๆ ห้า รางวัล เย้ Corrupted Skadi เนี่ยผมเป็น Skadi หน้าตาใหม่นะ หล่อๆเลยครับผมมาเข้าเซตกันกับ Corrupted Fafnir อันนี้เลยหน้าตาหน้าตา Skadi Limited เป็นแบบนี้เลยครับผม อ่า แต่ว่าความสามารถต่างๆทุกอย่างนะผมมันก็จะเหมือน Skadi ปกตินะ แค่มันเท่กว่าเท่านั้นเองครับผม ผมก็เลยเอาอ่ะนี่ดีกว่า เอา Skadi ธรรมดานะครับผม ผมจะบอกสเปคมันนิดหน่อยนะ ตอนนี้ Skadi ผม เอ็ม เค สาม นะครับผม เวลหนึ่ง damage จะอยู่ที่วินาทีละ แปดพันสามร้อยสิบหก ครับผม ระยะ หกร้อย เมตร แล้วก็ reload สิบ วินาทีนะครับผม หลังจากยิงหมดนะ และก็ความสามารถของมันก็คือจะมีเอฟเฟกต์น้ำแข็งด้วยครับผม จะทำให้ศัตรูเพิ่ม damage ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และก็เดินช้าลงครับผม นั่นแหละ มันเลยทำให้อาวุธนี้เป็นที่ฮิตมากๆแล้วครับผม เพราะว่ามันแรงเท่ากันทุกระยะเลยแหละ นะ ไม่ว่าจะใกล้จะไกลครับผม ก็แรงเท่าๆกันเลย เอาละครับผม ส่วนกติกาในการชิงรางวัลนี้นะครับผม ง่ายๆเหมือนเดิมครับผม ขั้นแรกนะครับผม กด Subscribe กดติดตามช่องผมไว้ก่อนเลย อ่า โอเคผม แล้วก็กดไลค์คลิปวิดีโอนี้ครับผม เย้ คลิกไว้เลย คลิกไลค์หนึ่ง อ่า คนละไลค์กันครับผม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และสามนะครับผม สำคัญมากๆเลย ต้องใส่แฮชแท็กนะครับผม แฮชแท็กคราวนี้จะไม่เหมือนเดิมนะครับผม ดูดีๆนะครับผม ผมจะเขียนไว้ในกติกาแล้วก็ description คอมเมนต์ปักหมุดด้านล่างนะครับผม <laughs> ก็คือใส่ แฮชแท็ก win corrupted Skadi ครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับผม แฮชแท็ก win corrupted Skadi ไม่มี ดับเบิลยู อาร์ นะ อ่า แล้วก็ตะเว้นวรรคนะผมตามด้วย ไอ ดี แล้วก็ platform ที่ของเพื่อนๆนะครับผม ทั้ง Android iOS แล้วก็ Steam My Game Amazon อะไรอย่างเงี้ยผม เพื่อนๆก็สามารถลง ไอ ดี แล้วก็ platform ตามนั้นได้เลยครับผม อย่างบางคนเนี่ยใช้ iPhone ก็ชัวร์อยู่แล้วนะว่าเป็น iOS ถ้าเกิดบางคนใช้อะไรนะ ใช้ Samsung Vivo Oppo ใช้ Xiaomi ไอ้ Xiaomi ไม่ได้สิ เอ้ยได้ <laughs> Xiaomi ได้แต่ Huawei ไม่ได้ อ่ะ Xiaomi อะไรอย่างเงี้ยผม ก็คือ Android นะครับผม ประมาณนั้นเลยนะ แต่เพื่อนๆหลายคนยังไม่ทราบเลยว่าระบบของตัวเองนี่คืออะไรนะผม ประมาณนี้เลยนะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเล่นในมือถือ แต่ว่าเพื่อนๆไม่ได้ใช้ iPhone นะครับผม เพื่อนๆก็คือ Android ครับผม <laughs> ประมาณนี้เลยนะ โอเค ก็ง่ายๆครับผม ผมจะประกาศผลวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับผม เพื่อนๆก็มารอลุ้นกันได้เลย มาลง ไอ ดี ลุ้นกันได้เลยนะครับผม อ่า สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาก่อนนะครับผม มีข่าวดีมาบอกเพื่อนๆแค่นี้นะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผม ผมจะลงคลิปเปิดกล่องอีเวนต์ อ่า อีเวนต์รัวๆเลยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูกันว่าอีเวนต์ที่ผมจะเปิดกล่องเนี่ยได้อะไรกันบ้าง โอเค สำหรับวันนี้ขอตัวกันนะครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ฮู้ สวัสดี